บางต้นก็ไหลดี บางต้นก็ ไม่เท่าไหร่นะครับมีดที่สอง โอ้ต้นนี้ก็โอเคครับ มีดที่สองก็โอเคอยู่ด้วยครับ เดี๋ยววันนี้จะหยอดกรดนะครับ ช่วงเช้านี่ก็เข้าหยอด อันนี้เป็นมีดที่สองนะครับมีดที่ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตอนตีสาม กว่าๆนะครับ วันนี้เข้าสวนยางนะครับ เปลี่ยนเวลากรีดนะครับ จากเดิมบ่าวโรจน์กรีดช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น ตีสาม นะครับ เข้าถึงไร่ ก็ วันนี้ก็ เป็นมีดที่สองนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเวลา การให้น้ำยางก็ อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ เนื่องจาก เวลาของการกรีดเปลี่ยนนะครับ เหตุผลที่เปลี่ยนคือในช่วงนี้ ก็เป็นเวลา เข้าสู่ปกติคือไม่เย็นมากไม่หนาวมากนะครับ คือช่วงก่อนหน้านี้บ่าวโรจน์กรีด กลางวันก็เพราะว่า ช่วงคืนมันเย็นมากครับ เย็นจน น้ำยาง มันไม่ออกเต็มที่นะครับ ช่วงนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นเวลาเดิมก็คือตีสามเข้าไร่เข้าสวนนะครับ พื้นที่ของบ่าวโรจน์นะครับ จะสังเกตว่า ถึงแม้ว่าจะไม่เย็นมากแต่ว่า ใบไม้เปียกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ ไม่ใช่ฝนนะครับ อันนี้เป็นหมอกนะครับ เป็นหมอกนะครับ มีการเผาไร่ เห็นแดงๆไหมครับ การเผาไร่ ก็ไม่ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวบ่าวโรจน์ขออนุญาต ทำงานก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูช่วงที่กรีดนะครับ ก็จะขอทำงาน แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้ามาดูว่า ปริมาณน้ำยางมีดที่สอง จะเป็นอย่างไร กับเวลาเปลี่ยนกรีดนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูน้ำยางกันครับผม ก็ถือว่าได้อยู่ครับได้อยู่ มีดที่สองของการเปลี่ยนเวลากรีดนะครับ จากเดิมกรีดช่วงหัวค่ำอันนี้ก็มากรีดช่วง ตีสาม การให้น้ำยางก็ถือว่า พอได้อยู่ครับพอได้อยู่สองมีด บางต้นก็ ครึ่งถ้วยบางต้นก็ถ้วยเต็มบางต้นก็ถือว่าพอได้อยู่ครับ นี่ก็มีดที่สองนะครับ ครับสวัสดีตอนเช้านะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็ เข้ากรีดยางนะครับ ใน วันนี้เช้านี้ก็จะหยอดกรดนะครับ มาดูว่ามีดที่สองนะครับ ของ หลังจากที่เปลี่ยนเวลากรีดนะครับมาเป็นตีสามเหมือนเดิมหลังจาก ช่วงก่อนหน้านี้นั้นอากาศมันเย็นจัดนะครับกรีดกลางคืนไม่ไหวจริงๆครับก็ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับคือไม่เย็นมากแต่ก็เย็นนะฮะแต่ก็ไม่ถึงกับ ต่ำกว่า15องศาก็เข้ากรีดตีสามได้อยู่นะครับ มาดูว่าช่วงเปลี่ยนอากาศเปลี่ยน วันกรีดได้ เข้ามีดที่สองนะครับ น้ำยางจะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อคืนนี้ไม่ ได้ถ่ายตอนกรีดนะครับมาดูตอนเช้าเลยดีกว่าว่า น้ำยางช่วงเช้าจะเป็นยังไงครับไปดูครับ อันนี้เป็นมีดที่สองนะครับ มีดแรกอยู่นี่นะครับ วันนี้ก็ ต้นนี้จะออกดีหน่อยนะครับจะออกสม่ำเสมอนะครับต้นนี้นะครับ ออกสม่ำเสมอ ไม่ให้ผิดหวังนะครับ ยังไหลอยู่เลยนะครับตอนนี้ 8 โมงกับอีก45 นาที กรีดเสร็จตั้งแต่ตี 5นะครับ ตอนนี้ก็ยังไหลอยู่นะครับ ก็ถือว่าให้น้ำยาง พอสมควรอันนี้ถ้วย 1,500 ซีซีนะครับ ยังไหลอยู่ คิดว่าอีกชั่วโมงหนึ่งก็ยังไหลอยู่นะครับ จริงๆมันจะเกือบเต็มถ้วยนะครับมีดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ อันนี้เป็นมีดที่สองนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ บางต้นก็ไหลดีบางต้นก็ ไม่เท่าไหร่นะครับมีดที่สอง โอ้ต้นนี้ก็โอเคครับ มีดที่สองก็โอเคอยู่ด้วยครับ เดี๋ยววันนี้จะหยอดกรดนะครับช่วงเช้านี่ก็เข้าหยอด อันนี้เป็นมีดที่สองนะครับมีดที่สอง อันนี้ถ้วย 1,500 ซีซีนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ครับได้อยู่ มีดที่สองของการเปลี่ยนเวลากรีดนะครับ จากเดิมกรีดช่วงหัวค่ำอันนี้ก็มากรีดช่วง ตีสาม การให้น้ำยางก็ถือว่า พอได้อยู่ครับพอได้อยู่สองมีด บางต้นก็ ครึ่งถ้วยบางต้นก็ถ้วยเต็มบางต้นก็ถือว่าพอได้อยู่ครับ นี่ก็มีดที่สองนะครับ ในช่วงนี้ก็จะ เข้ากรีดตีสาม นะครับเปลี่ยนเวลากรีดมาเป็นตีสามปกติก็กรีดตีสาม นะครับช่วงนี้ใบไม้ร่วงหมดแล้วครับ ต้นยางบ่าวโรจน์นั้นก็จะข้างบนนั้นจะเป็นยอดอ่อนหมดแล้ว ยอดอ่อนหมดแล้วข้างล่างก็จะ ยังไม่ร่วงหมดนะครับ ใบข้างล่างก็ยังไม่ร่วงหมดก็จะเหลือ จนกว่าข้างบนมันจะเขียวนะครับข้างล่างถึงจะ ร่วงอันนี้คือที่สวนบ่าวโรจน์นะ ก็สามารถกรีดได้ตลอด เมื่อ อาทิตย์ ไม่ถึงอาทิตย์สิ 3-4 วัน ที่แล้วฝนก็ตกลงมานะครับทำให้ได้รับความชุ่มชื้น นะครับบ่าวโรจน์ก็ฉีดจุลินทรีย์ไปแล้วนะฮะ เพื่อให้การ ปรับสภาพ แล้วก็ การ เอาอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นใบ ให้ได้ สมบูรณ์ขึ้น ถึงแม้ว่าจะกรีดเอาน้ำยางอยู่แต่การลำเลียงการ เลี้ยงอะไรต่างๆก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันนะครับส่วนหนึ่งก็แบ่งมาให้บ่าวโรจน์กรีดอีกส่วนหนึ่งก็ ดูแลใบดูแลลำต้นนะครับก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ เดี๋ยวยังไง สำหรับคลิปนี้บ่าวโรจน์ก็คงจะ พาชม ขั้นตอนไม่ใช่ขั้นตอนสิ พาชม การเปลี่ยนเวลานะครับการเปลี่ยนเวลากลับมากรีดตีสาม ก็ยัง ให้ ปริมาณน้ำยางคงที่ แต่ว่าถามว่า ได้เท่ากับหน้าฝนหน้าอะไรปกติไหมมันก็ไม่เท่าหรอกครับ มันก็อาจจะลดลงหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ยังพอได้อยู่ครับ ที่สวนอื่นอาจจะหยุดไปแล้วนะครับ สวนอื่นเขาหยุดไปแล้วนะ แต่ว่าบ่าวโรจน์ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าบ่าวโรจน์กรีดยางมา ทั้งปีเนี่ยมา 5 ปีแล้วนะครับ 5-6 ปีแล้วนะครับ ก็ยังกรีดได้ปกติไม่มีปัญหาไม่มีผลกระทบอะไรครับ ผลกระทบก็มีในเรื่องของปริมาณน้ำยาง อาจจะลดน้อยลงพอสมควรสำหรับช่วงนี้นะครับ แต่ในเรื่องอื่นๆไม่มี เพราะว่าเดี๋ยวถ้าบังเอิญว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝนมันตก บ่าวโรจน์ก็เลยไม่ได้ขึ้นน้ำ เดี๋ยวรออีกสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ย2 อาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดไม่มีฝนเข้ามาก็จะได้ขึ้นน้ำจากทาง หัวไร่โน่นนะครับ ถ้าปากทางเข้าไร่ ไล่ลงมานะครับ ก็ให้ความชุ่มฉ่ำกับต้นยาง ยังกรีดได้อยู่นะครับอ่ะ ยังไงก็แล้วแต่สำหรับคลิปนี้บ่าวโรจน์ก็ขอ หยอดกดก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าจะมีเรื่องราวอะไร มา เล่าสู่พี่น้องฟังเพื่อนๆฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ